สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Zero Not วันนี้เนี่ย ผมจะมาตามคำที่ผมบอกไว้ว่าจะมาพาลบคนสวยออกไปจากชีวิต Google ทำยังไง ไม่ยากครับเพื่อนๆ มันมีหลายวิธี แล้วก็ไม่จำเป็นต้องลบให้มันหายแล้วก็เราไปลงใหม่ อยากรู้กันแล้วใช่ไหม มาดูกันว่าเราทำยังไง ก่อนอื่นเปิดแท็บนี้ขึ้นมาใหม่ก็ได้ หรือจะเอาแท็บเมื่อกี้ก็ได้ มาแล้วก็ไปที่จุด3จุดนะครับ แล้วก็ไปที่เครื่องมือเพิ่มเติม ส่วนภาษาอังกฤษเนี่ยตำแหน่งจะอยู่เหมือนกันเลย ส่วนใครที่ใช้ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็เราไปทำที่คำว่าส่วนขยายนะ กดไปปุ๊บ มันจะโผล่มาหน้านี้นะครับ อันนี้เนี่ยส่วนขยายเนี่ย มันจะเป็นส่วนขยายต่างๆ ที่เราลงไปใน Google Chrome นะครับ ก็คือเราลงอะไรไว้ในนี้มันจะมาอยู่ในนี้ ส่วนอันที่เราใช้กันเนี่ยเขาเรียกว่า Stylish นะครับ นี่คือตัวนี้ จะทำยังไง เราไม่อยากลงใหม่แต่เราอยากปิดเฉยๆเหมือนกดปุ่มสวิตช์ปิด ไม่ต้องอะไรมากกดแค่ตรงนี้ปุ๊บ แล้วเรามาดู อันนี้ยังอาจจะยังเด้งๆอยู่นะเราก็กด refresh ทีนึงปุ๊บ หายไปแล้ว โอเค ถ้าเราอยากกลับมาล่ะ ปั๊บ กดรีอีกปุ๊บ โอ้โห เหมือนเปิดไฟเลยครับ เหมือนกดเปิดปิดไฟ โอ้โห ง่าย ง่ายอะง่ายเหมือนดีดนิ้วใช่ไหมโอเค โอเคนะครับ ถ้าใครชอบนี้ครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ ไปบอกเพื่อนๆนะครับ ให้ทำกันใช้กัน คลิปนี้ผมไม่ขออะไรมาก ผมขอแค่ 20 ไลค์ก็พอ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป คลิปต่อไปผมจะเอาตัว Nyan Cat สุดน่ารัก ไปอยู่ในเวลาในการเล่น YouTube นุ่งนิ่งนุ่งนิ่งลอยตุ๊ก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 น่ารัก อยากรู้แล้วใช่ไหมฝากกดไลค์ 20 ไลค์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปต่อไปให้ทุกคน บ๊ายบาย